เอ๊บ ฮะ เจ็ด อ๊บอ๊บ
เอาบาดดิ
โอ้ยลงมามาก่อนข่อยถอยก่อนเห็นบ่ตรงนี้เจ้า
เห็นว่าในกล่อง
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ่อกับซ่องแม่น้องน้ำผิงอีกแล้วเนาะโดยกลับมาพบพ่อในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆเนาะกะประมาณ เก้าโมงปลายเลยเกือบสิบโมงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อกำลังมื้อจบมื้องามกันมานี่ มื้อสันวันดี กำลังสิตั้งเสาขึ้นโดยตอนนี้เป็นกำลังกะเกาะกะเกียมหาต้นอ้อยต้นกล้วย สิย่อเสาขึ้นพ่อแม่พี่น้องเลยโดยมื้อนี้เป็นวันดีมื้อนี้ เนาะ ก็มาพร้อมกันเลยมื้อนี้ทั้งมาบุญกับลุงเฮิมมาพร้อมเพรียงกันเลยมื้อนี้ซ้ำนัดกันพ่อแม่พี่น้องเลย โดย ผู้เพิ่นกำลัง อืม ไปะเดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งน้ำ เริ่มสิเริ่มเฮ็ดพิธีเลยบ่เนาะ โดยผู้ทางน้องกอยสบายดีล่ะ โอ้ไผนี่คือบ่เคยหน้าเทื่อ
หนูนา
หนูนาบ่นี่บ่หนูนาน่ะ
โดย
โอ้ ได้ยินแต่ชื่อหาสิเห็นมื้อนี้ เนาะผู้ทางน้องเฮิมสบายดีลุงโดยสบายดี เบิดทุกคนเนาะเป่าบุญว่าต้องมี
นอนอยู่หม่องนอน
ทางอ้าย โดยสร้าง
กำลังจัดน้ำให้ให้สร้างเพิ่นอยู่
อืม ตู้เย็นประจำตัวเฮา โอ้เนาะ
เป็นประจำกายดิ
แมน
ไส้ไส้น่ะไส้ตอนนี้ไส้บ่มีบ่เดี๋ยวนี้
มีแล้วเพิ่นเอามาแล้ว
อืม
เดี๋ยวเอามาแล้ว
กำลังสิเริ่มพิธี
เริ่มแล้วนี่
วิธีตอนงามๆบ่ลุงเฮิมไป
เลย
มือจบมืองามมื้อนี้
งาม
งามคักมื้อนี้
ไปไปไป
โดยไปไปไปลุงไปก่อนเดี๋ยวเฮาตามดัง <laughs> โดย ไปไปเบิ่งเสาน้ำทักอ้ายเพิ่นย่อเสาไปไว้อยู่ปากขุมไว้บ่ได้เนาะ กาเกียมไว้บ่ได้มันแต่ยกขึ้นยกขึ้นบาดเดียวเด้อบาดนี้ อ๋อคือว่าเตรียมพร้อมเนี่ยนะเพื่อจะเอาต้นตัวไหนขึ้นก่อน อืม โอ้เพิ่นเอามาปะ ไว้ เรียบร้อยแล้วลุงเนาะ
โดย
มีแต่
ชาวกะชาวควัน
หืม
ตานั่นนี่เขาดี
เสาตัวนี้บ่
นี่แหละ
ตัวนี้บ่ไอ้ไอ้
นี่มีเสานี่
เสาตัวนี้เนาะ
ตัวนี้เหรอวะ
นี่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 
ตัวนี้บ่ไอ้รถ
โดยสบายดีตู้
สบายดีตู้ก็เป็นหุ่งบาดเอ้า
โดย เอาเอาสิคม <laughs> ตู้เป็นหุง
โดยโดย นี่ย่างกลับไปเลย
โอ้ใส่งามแท้นี่
เลยอ่า
เดืองเติม
มามาเข้ามาสอนเข้ามา
เออ
มามาอ่านอ่านอ่าน
มา โอ้ยจุ
บ่เห็นหุ่งปานนั้นบ่ยายเดี๋ยวนี้เจ้าน่ะ
มัวตา
ฮะ
มัวตา
แล้วมัวตา
มัวจังตีนไอ้นี่
ฮะ
นี่แบบหัวนี่
ยอมพาไปที่ว่าเราไม่เห็น
อ้าว
โอ้ยผู้เฒ่าเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เนาะผู้เฒ่าเนาะ
อ่ะคือผู้เจ้า
เราก็ยอมภาพอยู่
เอาประมาณมัดประมาณนี้บ่ไอ้
เอาจำนี่เนาะ
อาจจะยอดพ้น
เอายอด
ไปเลยยอดไปเลย
ยอดพี่เนาะ
เออ
ฮะมา
เอาเถอะครับ
ใกล้จะใช้กันได้ปะ
เดี๋ยวอ่า
อันนี้
เป็นสัตว์เนาะ
โดยใช้เก่ามีอย่างในสบุญใช้นี่
เงิน
เงินบ่ยาย
เงินอะไรเนี่ย
เออมีแน่ แน่ไหนมันดีนะยัดกัน
อืม
โดย
ใส่สนะ
ยกเงินใคร
เอา
เงินใช้เท่าไหร่ก็ได้นะยายเนาะ
ได้
ได้
ใส่ตัวใดก็ได้
เดี๋ยวไผสิมายามคันใช้ลายยายสิมายามก่อนหมู่บ่
โอ้ยยายยาบ่ถึงดอกบ่เห็นหุ่ง
<laughs> ยันบ่แพ้ยันบ่แพ้มาลุงเฮิมอยู่เฮาอ่ะ
ป้าป้าไว้นะเดี๋ยวลุงเฮิมพยายาม
ได้ได้ได้เวลามันค่าน้ำมันน้ำมันมันบ่มีก็โย
ขึ้นตอนเป็นเช้างวยเนาะ
เออ
บ่ได้แล้วคันน้องมายืมบ่ได้
ได้ตั้งขึ้นไปแล้วบ่มีไผได้สิได้ยาม
อืมคุณได้มีแต่สร้างได้สิยามอยู่เทิงผู้บัดนี้
โอ้ยเพื่อที่จะยางคนละหลังคา
เออ
<laughs> เพิ่นสิขึ้นหลังคาเนาะตั้งเสาได้ก็เทคาน
เขามันอยู่
ก่อน
เนาะ
เทคานก่อแอว เรียบร้อยผู้จังได้ขึ้น
โดยโดย
โครงไม้แล้วก็จังมุง เอาไปที่ละขั้นตอน
นี่คือตั้งเสาก่อนตั้งขึ้นแล้วเขาต้องเทมันบ่สบุญนี่นะ
แม่นถ้าบ่เทมันก็บ่อยู่ได้อ้าย
ฮะ
บ่เทกับเพิ่นค้ำไว้ก่อนก็ได้
ทำไอ้ก่อนแล้วตั้งเอาเสาเสาอะไรขึ้นก่อนตอนบ่ายจะเท
อืมคือเอาขึ้นเอาขึ้น
เพื่อที่หาฝากหามุมเสียนบ่ได้ง่ายได้
เพื่อ
เสียนน่ะ
ให้มันเข้า
โดยโดย
อืมโอ้ใบแดงเลยบัดนี้ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ลงใช่เลย
ใหญ่ปลาคอใหญ่
อ่าครึ่งครึ่งแสนเลย
ใหญ่ดอกคันว่าลุงจับใหญ่โลด
บ่
ตรงเนี้ย
อืม
มักใหญ่ๆแล้วลุง
มักใหญ่ๆนะ ต้องห่วง
มียอดอย่างไรไอ้สอน
ทำให้คูณแล้วบาทเนาะ
กล้วยยอดอ้อยยอดคูณยอดยอ
คำคูณ
โอ้
มีแต่สิ่งดี
มีแต่แนวดี
คำคูณ
เอา
เดี๋ยวหยุดลงไปปลาคอกับตัวบักใหญ่นึง
ๆมันแน่นนะบ่บ่ว่าย่อขึ้นได้หลายรูรุดลงมา
ได้ละ
เอาอีกสินะมา
เออยักยักยักเขาแน่ๆแน่
ยัดอยู่สอนยัดอยู่สอน
แต่เพราะว่ามันเหี่ยวเขาแล้วมันนั่น
เออมันเหี่ยวแล้วมันถึงแดด
นี่อะไรสิงุย
ขออนุญาตเบิ่งอันนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
คือติ้งหน่องมาเมื่อกี้
ติงน่องยันดาวลุงเฮิมกินฮอดเด้มาหาแน่บ่แบบว่าไอ้คนที่เอาไปถ่ายเด้
เทื่อนผู้เพิ่นไปซอยไปยังเพิ่น
มีว่าทางรักษา
มีก้อนคอยบ่เห็นหุ่งชุบเจ้ายกใช่
โดยโดยเดี๋ยวจะไปเตะเสาเด้อตู้เด้อ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมา
ไปข้ามผู้
มาบุญเอ้ย มาก่อนเด้อมาก่อนเด้อ โอ้เจ้า มาสอนมา
มามามาจับน้ำกันเจ้าของเฮือนมาคำคูณบ่
ไป
ลุมไปแล้วเฮา
จับจับได้ก็ได้ดอก
อ่ะ เอ๊บ อ่ะ เจ็ด
ปึ๊บ
อ๊บอ๊บ
เอาบาดดิ
โอ้ยลงมามาก่อนข่อยถอยก่อน ถอยก่อนนะบ่ไหวได้ตัวนี้
เก็บไปไหม
ดู
ไล่ก่อนก่อนมันอยู่
มันอยู่ก่อนนะ
เอาไม่ได้บ่วัน
ได้
บ่ให้เด็กน้อยเข้ามาในเวียนนี่เด้ออ่ะเอื้อยเด้อเพราะว่าเพิ่นสิตั้งไว้ก่อนนะจังเทปูน
เพิ่นเฮ็ดเอง
แต่เพิ่นเพราะว่าเพิ่นก่อน ก่อนเพิ่นสิเทน่ะเพิ่นต้องเชียดให้มุมมันเข้ากันก่อน
บ่แห้งบ่
บ่เห็นนะ
บ่เห็นนะบ่ล้มแล้ว
รับดีเด้อดึงโฮมเด้อ โฮมเนาะ ถอยเนาะ
เพิ่มจับ
อ่า
ตัวใหญ่
เอาเพิ่นมาบ่ทันเลยมันยกขึ้นน่ะมันเบาๆนึง
สบายดี โอ้ตลาดครับ
หัวกินหัวปลารสลายไปจัก แกกินหัวปลารสลายอยู่ข่อยวะ
ตัวบรถลาย
หัวได้แหลม
มองแม่นบ่ปลด
ฮะ
แรกนี่
ปลดหัวมันน้อยสมอง
เอาหัวแหลมได้
เสาแรกนี่ปกติจะย่อได้เสาแรกเนาะ
บ่
เอ้า
เสา
ดีแล้วเพิ่นว่า
เสากำคูณ
เสาดีเจ้าไปจับบ่เจ้า
เอามาบ่ทัน
โอ้
ไปเอาเสาตัวได้ขึ้นมานี่ไอ้
บ่บ่ใช่บ่
อันเสาอีหยังก็
ได้กันได้
เออ
บ่ล่มบ่
อ่าไอ้สร้างเพิ่นว่าเสาอีหยังก็วานนี่ว่าเสา
เสาเอกเสาโท
เออเสาเอกเสาโท
ใช้เสาโทบัด
จังว่า
ตัวนี้ได้บ่
มันมีดอกเสาโทเสาเทน่ะมันลงขึ้นแล้วก็แล้วแล้ว
อืม
บ่ได้ค้ำอย่างเลยบ่ได้มันงุยนี่เนาะ
บ่งุยว่าต้องมีเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นเพียงอะเด้
เพิ่นนี่เด้นี่นะ
ชุดสร้างเด้มีแต่ว่าบ่ให้เด็กน้อยเข้ามา
ไปตั้งอะไร
ระวังเบิ่งน้องหนุ่ยนะ
ยังย่านล่มอยู่จะไปชุกอีกเนาะ
มามามาเอาหม่องไหนมานี่นะ
เอาตัวนั้นตัวได้มอนะฮะทำรถไหน
เออตัวใดหม้อเลย
ขึ้นเร็วตั้งแล้วแล้วก็แล้วโลด
ตั้งไว้ก็ได้นะ
แม่นอึบ
เข้าไป
เออเสาที่สอง
มันไหลมันไหล
เออ
ตัวนี้บ่ปานใดอะตอนหามาดิ
แม่น
ว่าตอนนี้มันยก
ตั้งไว้เป็นสิ่งที่เดินเนาะ
แม่น
ไหนล่ะกูทิ้งสามคนเชียร์ยังบ่ทิ้งอยู่
เชื่อไปงานคนละทางนั้นนี่
แม่นเออหมุนอีกหมุนอีกวันนึง
คนหนึ่งเชียนมากลัวคนหนึ่งเชียนไม่ใช่
ตัวนี้คือบ่ค่อยแน่นแท้
เนาะหาในห้องห้องใหม่ห้องมันก็
ถอยตัวนี้ก่อนเฮา
แนมเด้อไผกันเด้อ
แม่นแล้ว
เออมาแต่พากันเดียวเบิ่งช่าง
กล้องเลย แนมเสาน้ำเลยเด้
มันสูงโพด
ขึ้นไปแล้วสอง
ตัวเมื่อกี้นี่ เออได้ได้ได้
เออ
อืม
ได้บ่รถ
เลี้ยงคุณเนาะ
เลยอ่ะแต่บุญมาฟังพี่แหละมันขี่ห่างๆนะ
ห่างไว้ดี
เลยห่างไว้ดีกว่านะตัวนี้เล่นป๊อบบ่ทันได้มาแต่ยืนเบิ่ง
ไปแล้วก็เอารถ
ตัวนี้ได้นี่ ตัวใกล้นี่
ใกล้เดี๋ยวทำทำตัวนั้น
โอ้ย
ได้หนึ่ง
ฟังงานฟังงานนะ
หนึ่งสอง
เอ๊บ
แข่งมือแข่งตีนได้ เสาได้
นี่เบิ่งยกก็คือบ่ได้นักปานใดเนาะ
จับเลยจับเลย หลายคนมันบ่นักเลย
แต่ คนหนึ่งคนหนึ่ง
บ่มันเพราะว่ามันก็ บ่ได้ห้ามเด้
แม่นไม่แต่ยกขึ้นโลดเลย
แต่ย่อยกขึ้นยกขึ้นเนาะ
มีแต่ มีแต่ดันขึ้นดันขึ้นเนาะ ปกติหามเลยหามเข้ามา
เอ้าหามนี่เด้เพิ่นหามมาน่ะ
แม่น เพิ่นหามาได้บ่บุญ
ห้ามมาเลยเด้
ทางไอ้สร้างเพิ่น
<laughs> ทางช่างเราเตรียมไว้ตั้งแต่เช้าพู้
บ่
โอ้ยเราเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ยัง
เศร้า นี่เนาะ
ฮู้ความกว่าเฮาอีก
โทรหาตั้งแต่ข้อยทันได้ตื่นนอน
ใคร
โทรหาบ่บุญบ่ทันตื่น
โอ้
เพิ่นว่าอยากได้ปูนเพิ่นว่าค่อย มาสั่งห้านเพิ่นทันได้เปิดครับ
<coughs>
เออ
ห้องอยู่ว่าเบิ่งตึก
เดี๋ยวเพิ่นมาแต่ว่าเฮาเอามา
เนาะ
เบิ่งดูนี่
หาสอบพอได้เท
เออได้
เอา
แม่นแล้ว
ได้
มาก่อนหาสอบก่อนเนาะ
ให้มันแน่นนะเปิดเลย
อ่าตัวนี้บัดนี่
ก่อนบ่
แม่น
เอาจังได๋เข้ามา
เพิ่นเพิ่นมาส่งบ่หา
บ่แล้วหานี่เอามา
เอามาก่อน
ในรถ
เออหาซอก็พอดีนะหาซอ
แต่ว่า
น้ำมาใช้ได้อยู่บ่น้ำนะ
ก็ ได้เลย
ได้หรือบ่
จำคือเก่าหั่นเลย
ได้คือซ้ำนั่นแหละซ้ำเห็น ได้ก็ได้ยกกันให้ติ
ได้แต่
ค่ะเสาที่สี่ ดึก
เอา
เอาเอามาดี
เสานี่คือนักกว่าหมู่แท้
เสียงบอลเริ่มเริ่มบนแห้งแล้ว
มันมาบล็อกนี่มันต้องว่าได้แต่พลอยนี่บล็อก
ปล่อยนี่อู้
ตัวนี้บักโจ้บ่เป็นคนปรับนะ
โยกไปกับแข็ง
เออเป็นเทคนิคอยู่
ฮะ
เออตัวนี้คือบ่เพียงแท้
บ่ค่อยว่าเขาใส่ปูนหน่อย
คือว่าปูดหน่อยมันต้นต้น
อืม
เอียงนะเริ่มมัน
ตั้งพลอยนี่บล็อกชุดนี้
น้ำได้เอียงคนเลย
เนี่ย
ก้อนสีขาวๆนี่มันแข็ง
ไม่เอาแล้วมั้ย มันเดี๋ยวจะเพิ่นใส่อันนั้นหน่อยแบบ
ใส่ปูนเนี่ย
บ่อันนั้นบ่เออ
ไม่เอาบ่
เออ
ห้องทางใด
เอาบ่
ห้องนี้แหละนี่ห้องนี้แหละเออนี่แหละ
เตียงอยู่บ่
ไปทางเนี้ยมาทางสีกว่า
ห้องก่อน
จังสิจับ
เอาเนาะ
เลยสี่ต้นเนาะ
เลย
หาตัวสี่
ไปดู
ได้บ่
นั่งนอกสิ
ห้าตัว ได้
มันตั้งคือบ่ได้น้อยนะเฮือน
โอ้เอาเบิ่งนี่คือว่าน้อย
เอาคนคุ้มเลยตอนคนคุ้มคือว่าน้อย
สิบห้าเสา เออสิบห้าเสามันจะไปเนาะ
จักแมตคูณจักแมตนี่ไอ้
เจ็ด
เจ็ด
คูณสิบสอง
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 ปอตัว วันนี้แต่ละห้องได้จักแมตไอ้
ของไปสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบ
สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบ
โอ
ฟังกันน้ำฟังกันน้ำ
้ โดยพอ เอฟ ซี เพิ่นอยากฮู้เนาะ
ขยับ ทางนี้
เจ็ด
ทางเดียวได้
เจ็ดเจ็ดเมตร
เออต้นพอได้
คูณสิบสอง แล้วก็เป็นห้องหันห้องละสามเมตรห้าสิบ อืม
เปลี่ยน
ต้น ต้นที่ห้า
เอียงว่าทำไมนี่ติดกันได้กระโดด
หาในห้อง
เจ้าของเพื่อนเพิ่นนั่งไอ้เอ้ยสอนว่าย่ามันหอมมันไม่ได้หอมนะเอ้ยเอาเสาขึ้นได้นี่มึงกลัวนี่
โอ้ยบ่หอมดอก
กว้าง กว้างกว่าคนเพื่อนคนอื่นอีก
ห้อง ห้องนั่นผม
บ่ได้หอมตะกี้
สิบห้าเสาอะไรยังว่าหอมอยู่ก็
อืม
นั่น
ว่าจัดไปว่าสิมาแต่เช้าๆบ่เห็นเนาะ
เรานั่งบ่ตื่นบ่จัก มีแต่เฮาได้มาเช้ากับลุงเพิ่มบ่บุญ
ว่านี่ตั้งแต่แดดว่าแต่เช้าๆเนาะ
อ๋อ
มาแต่แรก
เอาดินห้องก่อน
ไปเจ็ดก็ต้อง แต่ลาทำใจเหรอนะ
อืม
แล้วปูไปช่วย
คือคือโยกมาทั้งพี่ได้กลัวเนาะ
เดี๋ยวว่าได้เอียงเลย
โอ้ยยังกันนี่นะมันชูอะไรที่จุบยังพูด
ทางไหนทางไหน
ทางลาวพุ่น
เขาน้องอึ้งเขาน้องกอยมาใกล้เด้อ
เลย
น้องนุ่ยได้ยันแล่นเข้ามา
น้องนุ่ยน้องยัง
ตอนเพิ่นยังบ่ได้เทปูนเนี่ยบ่พาให้เข้ามา
แม่ว่าลูกไปหับแม่เพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดอันนี้ให้
อืม
ไปรูปเลยตัวนี้นะ
ใช้ไปไปไปซ้อมไปเบิ่งไป ไปเบิ่งเบิ่งเด็กเบิ่งเบอร์บ่จัก
นี่อยู่เพิ่นจูดอยู่
ฮะกำลังจูดบ่นี่นะ
จูดเยอะเลยเบิ่งเด้อ
ใช้จูดกิดได้บ่
จูดแล้วบ่อันนั้นน่ะ
เอาได้ยังไอ้ซ้อน หนึ่ง
ศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้า
อ๋อเห็นชัดเจนเลย
เห็นชัดอีดี
แต่ถูกดอกนะบ่ไหมลูกเนาะถูก
เห็นบ่ในนี่
เห็นบ่ตรงนี้เจ้า
เห็นว่าได้กล่อง
เห็นเห็น
หนึ่งศูนย์เก้า
เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งศูนย์เก้า
เด็กเด็กเด็ดอยู่บ้านน้องอึง
แม่น
อืมคือหมองอันนี้เพิ่นห้องว่าหยังก็เอ้ย
อีกดอกหนึง
เฮ้ย
บ่ว่าถูกดอกนะพวก
โอ้
โอ้นี่บ่บ่บ่เป็นหยัง
บุงผหวาน
อืมตรง
ขอบจะแม่ธรณีเพิ่นยำยายสวยๆออกจำได้แต่บ้านนี่แต่ว่า
มันบ่ทัน
แต่บ่ทัน
มันฉุกเฉินนี่ก็ทันอยู่
ทันอยู่
เฮาเฮาเฮาครอบก็เพิ่นก่อนที่ยกเสาอยู่เด้
ถือว่างามเลยแหละ
คักแหละคักแหละปะ
คักแหละ
เลย
โดยหนึ่ง
หนึ่งศูนย์เก้า
เลย
เฮาต้องเก้าขึ้นบ่หรือว่าหนึ่งลงมา
แล้วแต่ฮักกับปิ้นไปปิ้นมา
กะ
เก้าศูนย์หนึ่ง
ในสามตัวนี่แหละ
โอ้
หนึ่งศูนย์
สมมุติว่าอันอย่ากลับตัวเลขอะเก้า
ได้
เก้าศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้าอืม
ศูนย์หนึ่ง
โดย
แต่แต่ว่าถ้าอยากกลับไปก็มาอยากเอาตรงตามที่เห็นก็ได้อะ
โอ้
เลย
เนาะ โดยโดย
ถ้าชื่อเลยชื่อตามที่เห็นเลย
<laughs> ชื่อถามเห็นเลย อืม
ถ้าบ่ได้มันก็ไปบินมา
ไป
ดอกว่าเอาเลยบ่จักเนาะ
เอิบโอ้ อึบน้ำพ่นจนอายเขากะ
เอ๊บจริงๆแล้วสิย่อยที่จำได้บ่
แม่น
เรื่องที่ถอดนี่ครับถอดถอดเครื่องแบบนี้
ได้แล้วมั้ง ได้แล้ว
คึมฟ้าคึมฝนมาเลยเบิ่งภาพเลยบ่อย่างงามพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ แบบคือแบบ
สรู้ว่าจังไง
แม่นมันแบบ
มันบ่ล่มนะพ่อ
คึมคึมบ่บุญสว่างอยู่บอดกล้องเจ้านะ
โอ้เปิดไฟมันขึ้นจนชุด
ข่อยก็สุดคือกัน
ยังมืดอยู่
โอ้
ตอนมันชุ่ม
อืม
ชุดแจ้งอยู่ดิ
<laughs> ระหว่างยังบ่
แบบเอาเฮ็ดออกเนาะ
แม่นเอิบ ปาโต เอาเอาใจเย็นนะมาตรงนี้เลย เอา
โอ้แตกเลย
โอ้เสาแตก
มัน ตีนมัน
ต้องได้ค้ำ
อืมเอาเอาปูนเทเอา
ดึงขึ้นก่อนดึงขึ้นก่อน
สองสามขึ้นบ่
ขึ้น ดึงดึงขึ้นเป็นไปได้ดึงขึ้น
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะวางวางนี่ก่อน
ตีแตก
ห้อยเถอะวะ
ขึ้นบ่เลย
ขึ้นขึ้น
มาเลยเลย
เออมานี่มานี่มานี่ดันมาได้ดันมาได้ มือเดียวเลย
ระวังมัน
เสานี่นักเนาะหรือว่า
เริ่มสิบแห้งแล้ว
ต้องหาในใจ
เล็กเล็กเล็กกับโอ้ยเล็กเดียวเองเดียว
อ๋อ
หาแล้วนะ
ตัวห้องแล้วต้องต้องค้ำเนาะ
ค่ำนะ
บ่ค้ำบ่ได้
โอ้บ่ได้แล้วตัวนี้
บาก็มาเสาหนีบใส่กันที่ได้
บาบ่
บา
ไผมือไผแปรนะ
ไปนะเป
แพ้มึงด้วยแม่นแปรแต่เก่าวะ
มันหนีบ
โอ้มันยังหนีบเสาหนีบ
เสาหนีบก็บา
กระบะไผ
เสาหนีบก็บา
ไฟรถบ่ เสาหนีบกับไฟรถ
เสาหนีบก็บามือบาบุญแปร
มือเอาบุญแปรเลย
ตั้งเอาเลยขนาดบ่ได้อัน
ขนาดบ่ได้นั่นน่ะเนาะขนาดเสายังไม่เต็งนะฮะแค่หนีบเป็นอันนั้นเดียวนึง
เดียวนะ ทางนั้นมีบ่ครู
ของคุณเลยแล้วของคุณเลย
อืมข้ามไปก่อนตัวนี้เพราะว่ามัน แตกหน่อยนึง เพราะว่า
เล็กน้อยนะ
มันเสาครับมันเล็กมันออกมาหน่อยเดียว
อืมลองดูโอ้
มันแตก
มันแตกหน่อยนึงเอาไม้ค้ำไว้เอาเอาปูนเทเอา
เป็นไทยภาคไม่ไทยกับคอกแหวกมันก็บ่เป็นกับปิ
หึ
ปากเพิ่นเป็นก็บ่เป็นนะพี่ก็เป็นทั้งคอกแหวก
โอ้ <laughs> ย่าเราว่าบุญน้ำมักจะตายนั่น
แล้วบุญไปยังบ่เราตั้งไว้อยู่
เราตั้งไว้แล้วล่ะชื่อแม่น้องอึ้งมาว่าบุญคือตั้งไทยแบบคนเดียวอ่ะ <laughs> มึงได้ว่าบุญไม่ถึกได้เอ้ยถือว่าบุญเป็นไง โดยเจ้าผ่านก็ได้
ไม่สิถือของเพิ่น
อืมอ่ะ
บ่ทันได้ตั้งน้ำเที่ยงเลยสิมั่งเลย
บุญ
ใจร้อนแท้บ่
ใจห้อนก็ไปรุ่นเด็ก
ยางไม่ยางไม่มันเกะกะ
มาลุงเพิ่มใส่ใส่เสื้อขาวมาย่อเสา
นี่แหละเขาจังฮู้
มาคนเฮ็ดเวียก
แม่น
อืม
เอาหลักฐานไว้โลด ถือแล้วบ่ เอาผู้สูงแล้ว
โยจับไปได้จับไปได้จับไปเด้อ
จับไปแล้ว
ตอกไว้อยู่บ่ได้
เบิ่งเบิ่งกินแน่นี่กระพริก เอา เอาไป เอา
จะออกอยู่บ่อยู่ได้เฮ้ยล่มล่มมาเลยแต่บ่ใจ
มันมันล่มอยู่แล้วมันเดียว
แต่บ่ใจมันดีนะใจกันนึงเลย มันเป็นบ่ใจมันก็เป็นเนาะ
เฮ็ดอันเดียวมันก็นิ่งลงมาฝั่งนี้แล้วเนาะ
ต่อเลย
ต่อไปจำ เออเยี่ยม
โอ้จับเลยจับเลย
เริ่มเริ่มปวดขาแล้ว
มันเป็นแต่ช่องรุดอยู่ได้
อยู่บ่
ตองนี่เอาตะปูมาตองนี่
หัวอยู่บ่แบบนั้น
อยู่ต่อยิบ
ถ้ามันงุยมาสิมันบ่ได้เรือได้แบบนั้น
บ่ได้ได้มันคาใหม่
เออ
ได้บ่
ได้แล้วตอกตอกแล้วไว้อะไรอยู่ ตอกเนี่ยเขาตอกแล้วไว้คืออันนั้นว่านั่นเองได้ฮะ นั่นรักตอกไว้นะ
ได้บ่ ไป ต้น เพิ่มอีกต้นที่เก้า
ก็ได้มันมันอยู่แบบที่
ตามต้นนี้ได้
คือที่นี่มัน
ตามต้นนี้เด้อ
มันแตกเลย
เด้อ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 
มันบ่แตกอยู่
เออตัวง่ายก็ง่ายเนาะ
ที่นี่จังว่ามันแตกได้ปีมันแตก
ตัวไหนจังหวะจังหวะปัด
แมน
อย่ามันเล่าเดี๋ยวเอาลง
กับเล็กมันจับหน่อย
ต้นต้นที่เก้าเนาะ ต้นที่เก้า เอาหุ่นยันยันใช่ไอ้รถนะ
ได้สอบเลือดออก
เออ
มันสิไหลนะ
อืม
แต่ละบ้านเสาน้อยกว่านี้
ไปเด้อเสียนเสียนเสียนลงไปผมสูงได้ทั้งนี้นะ
มีเสาใหญ่พัก น้ำเครื่องเงียงมาทางบ่าวทางมีแท้ อ้าวตัวบัดนี้กินนี่บดบัดนี้แดดบัดนี้ แดดมุกขี้เท่าโอ้ย เฮ็ดปวกสิออกแล้วสิชวนน้องอึ่งไปหาเฮ็ดแบบบัดนี้ แม่น ต้นสิบที่สิบ ยังเหลืออีกจักต้นหาน้องบ่าวทางมีเนาะ อ๋อ
เสียลงมาไม่เสียลงไป
ยกมายกมาเลยเลย
คือบ่คือบ่ขยับลงมาได้ซะเพราะว่ามันขยับลงมาทั้งชีวิต
ต้นที่สิบแล้วยังเหลืออีกห้าต้น เหือเหือแตกเลย
ขยับลงมาอันนี้ก็เป็นชีวิตแท้ บ่วิดแล้ว
นู่นน่ะ สูงด้วยป่ะนี่
มันบ่
พอได้แล้วได้
แล้ว
เนาะ ตัวนี้บ่แน่นตัวนี้
คือบ่คือ เอาไหม
เด้บดมาอีกเลย
เบิดแต่ฮ้อนได้
แต่มันแน่นได้เห็นเนาะ
อืม
บัดเฮ็ดมาฟ้าลมเพิ่นมาบัดบ่ทันได้เลย
เป็นมันว่า
บ่สนอยนี่เพิ่นเอาตั้งขึ้นบ่ได้เพิ่นสิเทปูนได้เด้อเอ้ยเพิ่นเชียนเชียนก่อนเชียนน่ะ แม่น เพื่อสิได้จับมุมอย่างได้นี่ว่ามันว่าง่ายแล้วมันเอาตั้งขึ้นได้สิเทปูนรถ บ่ฮ้อนมือประมาณนั่นแหละอ้ายเพิ่นก็เคยเฮ็ดอยู่
พอเป็นจางนั่นแหละ
ได้ได้บัดนี้
อืม
บ่บุญใจชาวบ้านที่เนาะ
เออถึงแล้วเดียวก็ยังข้างโอ้ย ตัวนี้แล้ววันนี้เนาะ
นี่ป่ะ
อ่ะยายมาพี่แล้วเฮาวันนี้ก็ชวน มันก็อยู่ใกล้แล้ววันนี้ เด้อ
ดันเด้อตีนมันเด้อ
อ่าตีนเลย
โยโยโย
เลยหมุน
ตีนกันดิ
เออ
โยโย
ไปไปหมุนอีก
เออ
อืม
เที่ยงแล้วป่ะ
มันคุ้งมันมันได้เรื่องแล้ว
เออ
มันบ่ง
มองได้จังน้อยได้ป่ะ ตีได้ตี
ได้อยู่มันมือมือแห้งได้ด้วย
อืม
น้ำคุ้งมันอยู่เลยนะ
เหลืออีกสี่ ป้าตั้งเสาคนเดียวเนาะ
บักไง
ยังเช้าเองเช้าเองนี่
เออทั้งหน้าสามเสาแหละเป็นเฮ็ดสาม
เราน้อยใจปะจ๊ะ
เพิ่นรักไทยไปจัก
นักไทยเลย
ถือปลาคอใหญ่เยอะใส่อ่ะ
ก็ง่ายถือ
ไทยเลย
เอียงครับตัวเนาะ อย่าไปคอยกันคอยกัน
ก็ใส่ใจได้ของเลยนะ
เออ
โอ้ใส่ใจเจ้าเจ้า
ว่าไปทีบเลยดิ โอ้แม่ก็ยังไม่ได้ปล่อยอยู่
ยัง
จะม่วงปล่อยมันนี่
จะได้ก็ปล่อยแล้วเนี่ย
อืม
ชึ่งมันจะต้องอ่ะ
ได้นะ
เอาเสานี้กันบ่หรือเสานั้น
ไปจ้ะ
นี่ได้
ครับ หนึ่งสอง
เบาๆนึงเนาะ
เบาๆหนึ่ง
ให้เราเล่นงาน
เลยนี่เออจะ
แม่น
ง่ายแต่ว่า
ตรงง่ายเนาะ
ตีงอยู่บ่เลย
บ่
พากันปลาโลด
คือป้าง่ายให้ดิ หวั่นใจคักดี โอ้มื้อนี้อัน มื้อนี้มาจากคนมื้อนี้ ห้าโอ้จังพ่อเห็นวันผู้นี้เพิ่นมานำมื้อนี้
มาบ่ได้มาสี่เนาะ
บ่ได้มาสี่มาห้า
บ่แม่นได้มาสี่คนเลยเนาะ
ห้าคนมื้อนี้
เช้าก็ต้องมาลายเกิน
แม่น
อืม
อีกสองอีกสองต้นบัดนี้ อ๋อตัวเออสอนได้บัดนี้
เย็นปั๊บ
ไปจังไดสอนเห็นแล้ว ขึ้นเบิด บักไง นานตะกี้คิดว่าเฮ็ดนั่งหน้าย่อยันเฮ็ดเฮือนได้เฮือนน้อยเฮือนหอมอยู่ บัด ฮะ
จับรถเจ้ากระซ่า
เนาะจับไปนะ
ป้าพี่ดอกเฮา เออเออ นี่ดอกชาบุญ
พลิกไปได้ผมมัน
สิแข้งวอด
เออห้องได้ตัวนี้เด้อ
อืมตัวนี้มันเงียงลายตัวนี้
นี่จะคงเลงคงเลง
เอาเดี๋ยวตัวสุดท้าย
เหลือต้นสุดท้าย
เหงื่อเข้าตาแล้ว
อ่าตัว
อืมแซ่บแล้ว ไปแล้วแอม
จริง
ผมไม่ตีเลยแอม มันจะได้เรื่อยตัวให้มันตีแม่จักน้อยนะ
ขึ้น
แค่ดักช่างกับทีมงานกับไม่ได้คนทางยังไงเนี่ยแต่
อืมแต่ห่างใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ใหญ่เนาะคือลุงเพิ่มนี่มาจากสามคนก็ได้ได้เสาหนึ่ง
มันบอกเลย
ฮะ
เห็นว่าโชว์พุง
เออเห็นว่าเฮ็ดยังเฮ่อขึ้นบาทนี่ โอ้ตู
ลูกเดียว
เออ โห เสาสุดท้ายต้นสิบห้า ครบบัดนี้ ต้นสิบห้ามั่นคงวนแกน แนวไรชิมีเฮ็ดเอาคนวะ <laughs> แนวไรอยากเฮ็ดทุกข์ขึ้นยากก็เฮ็ดเอาเองมันอยู่กับเจ้าโตแล้วบัดนี้
กินตัวไหน
อืม โห ป้าโตเนาะสบุนสิให้เบิ่งบัดนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> ตั้งขึ้นแล้ว สิบห้าต้น เบิ่ง สิปัดเจ้าชูฮู้บัดตัดเพิ่นเทคานเพิ่นเอื้อย เพิ่นเทคานขึ้น แล้วก็แอวผู้เจ้าชูฮู้ว่าน้อยได้ใหญ่ แล้วก็มีแนวอันขึ้นโค้งไม้บัดนี้ขึ้นโค้งไม้แล้วก็เป็นช่วงรูปร่างนะ แล้วก็มุง เจ้าสิฮู้เลยว่าเฮือนเจ้าใหญ่น้อยส่ำใด เจ็ดเมตรคูณสิบสอง
เป็นตะบอนได้สำได้เป็นได้ มันจะสามเมตร
มันก็ขึ้นกับงบคือกันเนาะ
ที่เป็นฝากมาว่าแต่
โดยคือเฮือนเอื้อยนี่หลักๆก็คือเอาเฮือนหลังใหญ่ก่อน เรื่องเฮือนเกาะเฮือนครัวเฮือนเบาะเฮือนไฟแล้วก็ตำจังว่าตัวนะ
มีแต่เฮ็ดใหญ่ยังบ่มีเงินครัวต่อก่อน
บ่ไรเอาตำเอาตัวนี้ก่อน
มีเนาะ
โดย
ของน้ำตั้งต่อพี่ ต่อขางใดขางหนึ่ง
แต่งบเฮ็ดเฮือนนี่ก็ยังสิบ่พอสบุญนี่ <laughs> โดย งบคือของเฮานี่ก็มีแต่ สิตั้งเสาเทคานก่อแอวแล้วก็ขึ้นโค้งนี่ก็อีกจังว่าอีกราคาหนึง ถ้ามีงบก็คือไปเรื่อยๆโดยถ้ามีผู้ใหญ่เพิ่นสนใจว่าเอออยากช่วยเอื้อยต่อไป ก็ เฮาก็ดำเนินการให้เพิ่นก่อเพิ่นหยังเลย โดยคือเฮาบอกกันแหละ ฮอต ตั้งไปก่อนคืบหน้า ไปเรื่อยๆ อืม
มีข่าวดีชาวบุญก็แจ้งง่ายอีก
แม่นมีข่าวมาสิแจ้งไปเรื่อยๆทางทีมงานเฮา
เลย
บ่ต้องห่วงเนาะมีซำใดเฮ็ดซำนั้น
ละลายหั่นแหละ
โดย อืมบ่พอกินน้ำเย็นก่อนบ่อ้าย
ไปกระหุ่มกันป้ามันแดดเลย
ไป โอ้ ไปห่มบกพุ่นได้เฮา น้ำเย็นก็มีแต่อยู่พู อืม โดยโดย คักอีดีพ่อแม่พี่น้องเลยป้าขอชิ ทั้งสบุญก็สิขอพักเบรกก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยฮ้อนแห้งได้ตอนนี้สิไปหากินน้ำดอกน้ำเย็นก่อนบัดนี้ อืมโดยโดย ป้าโอเคพ่อแม่พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ทั้งสบุญก็มา เป็นกำลังใจให้ทั้ง ครอบครัวของน้องอึ่งเนาะตั้งเสาขึ้นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เพิ่นกำลัง หาเสี้ยนหามุมหยังบัดนี้จังได้ ถอกปูนลงหากินเด้ออ้ายเด้ออยากไล่หยังเอารถอ่ะ
เสียวขาดอีก
น้ำอย่าเอากระติกน้ำเฮา <laughs> เชือกก็ขาดเชือกก็ขาดนั่น <laughs> โดยโดย เอายังเอาได้แต่อย่าเอากระติกชาบูนพ่อ
บ่มีมาอีก
โดยวันหน้ามันบ่มีไม้ใส่มาแล้วเย็นๆให้กินอีกได้วันหน้า โดย ปะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะสิขอพักเบรกก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ใดติดตามน้ำกันอีกไปคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยขึ้นเรียบร้อยสิบห้าต้นมือจบมืองามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุญขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจดีที่เขามาชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วกับบ่ขามโฆษณาทั้งช่องสบุญบ้านนาด้วยแม่น้องพิงเนาะ โดยก่อนอื่นที่สบุญบ่ได้ก็คือลืมบ่ได้หันคือเอื้อยเตี้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้รับจ้าง ตั้งเสาเทคานหน่อยเนาะโดยก็ต้องขอบคุญขอบคุณทั้งเอื้อยใดๆแต่ทั้งเอื้อยเพิ่นก็ยังเหลืออยู่งบของเพิ่นยังสิขึ้นโค้งห้างไม้แล้วก็มุ้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ส่วนของเอื้อยเตี้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้ามีผู้ใหญ่ท่านใดที่ว่าอยากช่วยสมทบเข้ามาอีกเรื่อยๆเรื่องงบค่าสร้างเนาะก็สามารถติดต่อมาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยคือยังบ่ได้หยุดแต่เท่านี้เนาะโดยพระสำหรับคลิปนี้ขอร่ำลาไปได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอกล่าวว่าสบายดีเด้อสบายดีเนาะ